จ้าเอ๋
ว่าเติมเป๊ปเดี๋ยวไปต่อ เป10ดาว 2043800045 ถูกแน่ครับ 5555
<laughs> โอเคน้องไปในนรกแล้วกันน้องไปขอ M14 แล้วกันไปลุยกันต่อตั้งใจก่อนนะคน ลาก่อนผู้สาว
Double kill.
มิ้นซบแมวขอโทษด้วยนะมิ้นไปอยู่บนสวรรค์ปะเดี๋ยวมิ้นก็อาจจะได้มาแก้แค้นก็ได้ <laughs> ค่อยๆไปค่อยไป หาลุยเรื่อยๆตอนนี้เฮ้ยอยากลองตายว่ะอยากจะไปวิ่งชิดกำแพงข้างบนนู่นอะ อยากลองตายว่ะเฮ้ยข้างหน้ามีคน เราต้องวิ่งชาร์จละเราต้องรีบชาร์จนะเราจะชาร์จแบบห้าวๆเลยเพราะว่าเราอยากลองตายแต่เราถ้าไม่ตายก็ดีถ้าตายก็ได้ จ้าเอ๋ มาตายก็ดีไม่ตายก็ได้ตายก็ดีไม่ตายก็ได้มา ขอรีบๆหน่อยขอรีบๆหน่อยขอรีบๆหน่อยอะตายก็ดีไม่ตายก็ได้กูอยากลองตายตอนเนี้ยกูจะไปวิ่งชิดกำแพงดู โอ้
Triple kill.
โอ้แล้วใครปามีดมาวะพอละตายไม่ได้ละทุกคน <laughs> ตายไม่ได้ละตอนเนี้ยแม่งเอ้ยอยากจะลองฆ่าตัวตายดูตายไม่ได้ละตอนเนี้ย มีคนเป้ามีคนเป้า ไปเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีพี่ปักธงหน่อย ไม่อยากปักอะ จะปักก็ได้วะคือเองเนี่ยมันก็แค่พี่อาจจะแตกตอนนี้ก็ได้ตอนเนี้ยไม่แตกวะ ปะมันไม่เจอคนเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้คือเราไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะครับทุกคนขอวิ่งแบบขอตาม airdrop ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันอาจจะมีคนมาหา airdrop เหมือนเราเนาะก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะคือวงก็อยู่นี่มาเร็วๆสิ airdrop เอาปืนอะไรก็ได้มา ไปจอดโอเคปืนอะไร โห snipe AWY อีกแล้วถ้า AWY นี่คือไม่พลาดเลยนะคนเพราะว่ามันหายากมากปะ AWY ก็ AWY วะพี่จัดมา MP0 ทิ้งไปเลยแม่งไม่ต้องเล่นละตอนเนี้ยเพราะว่าน่าจะไม่เจออะตอนนี้คนแม่งจะหมดละเราได้ไปสอยยิงแบบรวดเร็วดีกว่าเดี๋ยวแม่งไม่ได้ยิงจบเกมเนี้ยไปไหนกันหมดวะ16คนจะได้10 kill ป่ะนี่เกมนี้ อ๋อนั่นไงข้างหน้าหนึ่งคนกำลังแม่งไม่แตกไม่แตก ค่อยๆไปก่อนวะ แม่งคนรถโคตร <laughs> รถเร็วเกิน เขาอยู่ไหนแล้ววะ แม่งพอเขาหายเราก็ใจหาย อยู่ไหนแล้วผู้บ่าวเอซุสอยู่ไหน เจอกันลาก่อนผู้บ่าวอ้าวแม่งนึกว่าจะขึ้นบันไดแม่ง รอซุ่มๆมองๆเขาอยู่แล้วกัน รอซุ่มๆมองๆเขาอาจจะมาอยู่ที่ระเบียงแล้วก็มองคนเราก็กำลังมองเขาที่ระเบียงเขาเห็นแล้วเปล่าวะอ๋อเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นปะตายนะครับ 100% ตาย แม่งนะโอเคแม่งโชคเองหมดละชาตินี้โชคเองหมดละ ปะโผล่มาพี่ โผล่มา โผล่มา แม่งเอ้ยไม่ได้วะ <laughs> ไม่ได้วะแม่งเอ้ยยิงไม่โดนเมื่อกี้สโคปแม่งไม่ล็อกเลย โอ้ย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 ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อยังไม่พร้อมเด้อดูเลือดด้วยเด้อ ใจเย็นเด้อ อารมณ์แบบว่าตึงท้ายเกม แม่งเลือดไม่พร้อมเลยว่ะ ไม่ได้อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่แล้ว โอ้ไปไหนของเขาวะน่ะ อะไร
Quadra kill.
อะไร อะไรเพื่อนอะไรยิงอะไรเพื่อนยิงอะไรเราไม่ว้าไปหรอกเพื่อน โอเคไปชิวเผลอๆ4คิวจะกลายเป็น10คิวเนี่ยตอนเนี้ย ไปมาต่อ ชิวจัดเดินชิวเดินชิวเดินชิวมีใครดิ้นรนจากนอกวงหรือเปล่าไม่มีนะ มันใช่ตัวเดียวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กำลังจะพูดมันใช่ตัวเดียวตัวที่เรายิงเปล่าวะอ๋อ เกือบไปละเกือบไปละแม่งอยู่ระเบียงเราห้าววัดมันได้เปล่าวะ ห้าวเพราะมันไม่รู้เราเล่นปืนอะไรไงใช่ปะ เราห้าววัดมันได้ไหมวะ ไม่ได้วะเขาน่าจะรอดักเขาน่าจะมาดักเรารู้เลยเขาลงมาเขาเหมือนเขาว่าจะมาดักกลางถนน รู้เลยรู้เลยน่าจะมองดัก เอาวะเขาน่าจะปะทะกันอยู่แต่เราอุ้ยมีสะพานมีสะพานมีอ้อมหลังเราขอหลอยตัวนี้ก่อนขอหลอยตัวนี้ก่อนหลอยตัวนี้ทิ้งก่อนใน3 2 1หัวแตก
Dominating.
แตก
Dominating.
แตกไปครับน้อง หลุดหายแบบไม่ต้องทรมาน3 2 1ตัวแตกแล้วกันตัวเนี้ยโอ้โหหัวอีกแล้วตัวแตกแล้วกันตัวเนี้ยโอ้โหหัวอีกแล้ว มีจะโดนแบนปะเนี่ย ไปมาต่อ จับ AWY ทีไรนี่หาเรื่องโดนเนาะโอเคไปลุยคอยสักหัวได้ไหม3หัวติดอะไรเงี้ย3หัวรวดอะไรเงี้ยเนี่ย ข้างหน้ามีคนบอกว่าวะ เดี๋ยวขอเอาเก็บกระสุน UMP ไปก่อนนะยาร้อยเยอะว่ะ3 2 1หัวแตกอีกหนึ่งอ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รอ หัวแตก3หัวเฮ้ย อ๋อตายแล้วนี่หวะ <laughs> โอ้ยเหลือ2คนแม่ง8คิวจบเลย10คิวของเราไป4หัวมันจะได้ป่าวะ อาจจะติดเล่นหน่อยนะตัวนี้ ถ้าตายช่างมันนะ อาจจะติดเล่นหน่อยนะตัวนี้แต่หาจังหวะก่อนอาจจะติดเล่นหน่อยคือคิดอยู่ว่าเราจะ อาจจะติดเล่นแป๊บนึงนะตัวนี้อาจจะติดเล่นก่อนอาจจะติดเล่นติดเล่นติดเล่น อาจจะติดเล่นอาจจะติดเล่นก่อนถ้ามันอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะอ๋อมันโอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้จบเลยวะ อ๋อตรงนู้น ขอติดเล่นขอไป อุ้ยอ๋อแม่งมาติดเล่นก่อนแล้วกันติดเล่นก่อนแล้วกัน ขอติดเล่นก่อน ขอติดเล่นก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งจบจัดแม่งไอ้วอกู พี่จะดุไปไหนนี่ M60 มากูเอามึงด้วยหัวแตก4หัว เรียบร้อยทำจนได้กระโดดยิงฟุกเข้าเอง <laughs> ไป4หัวลวดสุดท้ายก็ทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ AW นะครับปาไปรอบนี้8คิว4หัวลวดท้ายเกม ว้าว สุดท้ายก็ทำได้นะครับแต่เกือบไม่ได้ละแม่งเมื่อกี้กระโดดแล้วแม่งบังเอิญเข้าพอดี ไป8คิว 3,100 damage นะครับทุกคนที่1สวยงามไปเกมนี้ สุดจัดนะครับ